สวัสดีครับ intermai channel วันนี้มาในแนว diy นะครับ วันนี้จะพามา เปลี่ยนจากลำโพงเก่า เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมี เครื่องเจียนะครับ เชิงเครื่องเจีย ครับ ใบมีดนะครับ แล้วก็ไขควง นะครับ และตัวที่ขาดไม่ได้คือชุดบลูทูธครับ ชุดบลูทูธตัวนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นแบบธรรมดาแบบที่ไม่ที่มันไม่มี ไอ้รูเสียบไมค์นะครับผมใช้แบบธรรมดาตัวธรรมดา นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเสียบไมค์จะมีฟังก์ชันขึ้นมาก็คือ สามารถร้องคาราโอเกะได้นะครับ ผมเลือกใช้ธรรมดา ครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้ ใช้หินหินเจียนี่นะครับเจีย ไม้นะครับให้เป็นรู นะครับอันนี้ผมเจียไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่ได้เป็นการเสียเวลานะครับผมเจียไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เจียนะครับวัดจากขนาดตรงนี้นะครับของ ช่องใส่ชุดบลูทูธนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สายไฟนะครับ สายไฟอันนี้คือสายต่อจาก ลำโพง ลำโพงเสียงเบสนะครับคือตัวนี้นะครับ แล้วก็สายตัวนี้สายไฟนี้นี่คือ สายจาก ลำโพง tweeter หรือว่าลำโพงเสียงแหลมตัวนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ตัวเก่านะครับ ตัวเก่าเจาะเจาะใส่นะครับ เจาะใส่ โดยใช้ โฮซอเจาะนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ดู นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ให้ดูนะครับ อ่ะเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับชุด ลำโพงบลูทูธนะครับ นะครับประกอบนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะประกอบทีละอันนะครับ ถ้าถ้าใครไม่ทันเนี่ยเดี๋ยว ฝากข้อความไว้ใต้คลิปนะครับที่เป็นคำถามได้นะครับไม่ยาก นะครับ อันนี้คือผมสอนไปแบบอย่างเร็วนะครับ ไม่ไม่หลายขั้นตอนนะครับไม่หลายขั้นตอน ไฮไลท์ของ ของการประกอบชุดลำโพงบลูทูธเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ บลูทูธเนี่ยคือเขาให้มาก็มีชุดบลูทูธนะครับแล้วก็มี รีโมทคอนโทรลนะครับ สาย นะครับสาย แล้วก็ อันนี้คือชุดสายไฟที่ใช้กับแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าเป็นอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัว สายลำโพงนะครับ บางตัวเขาก็จะให้มาสองเส้น นะครับบาง บางร้านเขาก็จะให้มา สอง ให้มาหนึ่งเส้นนะครับ เนี่ยผมมีอยู่สองเส้นนะครับ แต่ถ้าบางร้านถ้าเขาให้มาแค่หนึ่งเส้นเนี่ยนะครับ แค่หนึ่งเส้นเนี่ย เราต้องต่อ เราต้องต่อไอ้สายนี้รวมกัน นะครับ รวมกันแล้วเข้า เข้ากับรูตัวนี้ตัวเดียวนะครับ รูฝั่งขวาเนี่ยตัวเนี้ยนะครับจะเป็น สายเสียงเบสนะครับตัวนี้ จะเป็นเสียงเบสนะครับอันนี้จะเป็นเสียง แหลมแล้วก็เสียงกลางตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมจะผมตอนนี้ผมต่อไว้เลยนะครับจะเสียบเลย นะครับจะเสียบไปเลย ต่อไปนะครับ ก็จะเอา สายเก็บข้างในนะครับ สายเก็บข้างใน แล้วก็ จะมาหมุน หมุนประกอบเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา ทดลองเสียงนะครับ
Bluetooth mode.
The Bluetooth device is connected successfully.
เดี๋ยวต้องหาเพลงไหนที่มันไม่มีลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องหาเพลงไหนที่มันไม่มีลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ